โอ้ยมันเอาจนได้นะครับไอ้ปูนมันเอาจนได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปูนไม่ต้องแล้วลูก ไอ้ปูนมันล่าตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วครับมันเอามันจนได้นะครับปูนเก่งมากลูกอุ้ยเลือดไหลเลยลูกถูกกัดหรือเปล่าเนี่ยเองอะ ปูน ปูน เอาดูดิ เลือดไหลที่ลิ้นเลยลูกพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเอาแล้ว ถูกเขากัดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะถูกกัดที่ลิ้น เอามึงจนได้นะปูนมึงก็เลือดออกเอาเลือดออก ไปแล้ว นอนแย่แล้วไม่ต้องซ้ำเขาเลยพ่อไปทิ้งนะ พอแล้วลูกพอแล้วลูกเก่งมากเก่งมากไม่ต้องกัดแล้วเลือดออกแล้วเองอ่ะเดี๋ยวพ่อดูลิ้นดิ เดี๋ยวพ่อดูลิ้นดิ ไม่ต้องยุ่งแล้วไม่ต้องยุ่งแล้วปูนอ่ะเดี๋ยวพ่อทิ้งเขานะ เห็นไหมอุตส่าห์ไม่ยุ่งแล้วนะไอ้ปูนมันก็เอาเฝ้ามันจะได้ พอแล้วปูนไม่ยุ่งน้องไม่ยุ่งน้อง ไม่ยุ่งน้องนะ